นี่นะครับเป็นเรื่องราวอุทาหรณ์ที่มันเกิดขึ้นบ่อยนะฮะเกี่ยวกับความสงสารของคนไทยครับมีหลายรูปแบบ นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของ สังขาร ความชรา ความพิการนะ เรื่องราวของลุงวีหลังโก่งหรือหลังค่อมเนี่ยนะฮะ ก็เป็นชายสูงวัยนะที่ก็จะเดินอยู่ตามตลาดเนี่ยด้วยสภาพแบบว่าหัวเนี่ยแทบจะทิ่มพื้นเลยนะ เดินไปได้ประมาณ 4-5 ก้าวเนี่ยก็ต้องนั่งลงเพราะว่าหน้ามืดนะใครเห็นเนี่ยก็โอ้ยสงสารจังเลยลุงนะจะทำงานทำการอะไรก็ทำไม่ได้ ก็ต้องมาขอทานอยู่ในตลาดเนี่ยพอนั่งปุ๊บก็ยื่น แก้วนะคนก็ใส่เงิน กลายเป็นคลิปที่แบบโอ้โหคนแห่สงสารอยากจะทำบุญให้ลุงวีกัน ล่าสุดครับ เขาก็แฉกันออกมาแล้วนะฮะว่า เจ้าลุงวีหลังโก่งเนี่ย เป็นแก๊งขอทานข้ามชาติเป็นแก๊งต้มตุ๋นนะในแก๊งเนี่ยไม่ได้มีแค่ลุงวีคนเดียวยังมีพวกแบบเอาเด็กเล็กมาขอทาน บางทีเอาลูกใครไม่รู้มาจูงมาให้น่าสงสารน่ะ คือพฤติกรรมเนี่ยมันเข้าข่าย การค้ามนุษย์ด้วยแล้วก็เป็นการแบบหลอกลวงต้มตุ๋นนะแล้วก็ลุงวีเนี่ย เคยถูกจับส่งกลับประเทศกัมพูชามาแล้ว3ครั้งแต่ก็ยังกลับมานะฮะหนีเข้ามาหนีตม.เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเพื่อมาทำอาชีพขอทานด้วยการทำหลังโก่งแล้วก็นั่งเนี่ยทำอย่างนี้แล้วมันได้เงินเยอะครับเป็น ชายวัย 47 ปีสัญชาติกัมพูชานะครับเนี่ยฮะโอ้โหคุณกันจอมพลังเนี่ยเขาได้ช่วยเหลือไปด้วยนะ เขาก็ออกมาโพสต์เลยนะครับเขาเรียกไอ้ลุงวีนะเขาบอกสรุปผมถูกหลอกลุงวีหลังโก่งคือแก๊งขอทานข้ามชาติที่หนีเข้าประเทศไทยตามตะเข็บชายแดน เคยถูกส่งกลับมา3ครั้งมีรายได้เดือนหนึ่งกว่า 100,000 ในแก๊งมีหลายคนพฤติกรรมเข้าข่ายค้ามนุษย์การเอาเด็กอายุ10 เดือนมานั่งขอทาน เรื่องแดงขึ้นเพราะผมประสานกรมพัฒนาสังคมเข้าไปช่วยเหลือแต่เขาจำได้ว่าเคยส่งแก๊งนี้กลับประเทศหลายครั้งและด้วยความที่เวรกรรมติดจรวด หลังจากเอาความน่าสงสารมาหลอกผมและน้องเอกบางแสนและคนไทยผู้ใจดีตอนนี้เจ้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวแก๊งทุกคนและพาไปควบคุมไว้ที่ตม.ตอนนี้ผมรู้สึกอีหยังวะช่วยคนมาเยอะสุดท้ายตกเป็นเหยื่อเพราะความใจดีของตัวเองก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะฮะที่ บางทีเนี่ย เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าคนที่เขามา ขอทานเนี่ยเขาลำบากจริงหรือว่าเขาขี้เกียจทำงานนะฮะบางคนแกล้งทำเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะเราไม่ชอบโดนหลอกหรอกครับเราอยากจะช่วยด้วยความ จริงใจก็จริงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมาหลอกลวงกัน มันก็เสียความรู้สึกนะฮะนี่ลุงวีหลังโก่งเนี่ยแม่เดินอยู่ครับต้องนั่งเดินนั่งเดินนั่งอยู่เนี่ยนะ เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับก็เลยเอานำมาฝากกันนะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยฝากไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ